อืมจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ร้าน เอ็ม เอ็ม อาหารอินเดียครับอยู่
แถวไหนเอ่ย
วัชรพล
อืม วันนี้เราสั่งอะไรมาทานบ้างคะอันนี้อะไรเอ่ย
นี่แป้งนานแป้งนานเป็นแป้งนานแบบ
ไหนกระเทียม
กระเทียมแล้วก็ แกระเทียมมิติอัน
ดมย่างหอมมากเลยนะตัวเอง
หอม อร่อยแล้วก็มี
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
เป็นแกงเป็นไก่ ไก่มาซาล่า
มาซาลาติก้า
เออนั่นแหละ
อันนี้อะคะ
นี่เป็น มันฝรั่งเครื่องเทศอินเดียใส่ใบยี่หร่า
อืม อันนี้อะ
นี่เป็นแกงที่ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ใส่ โยเกิร์ตไปด้วยรสชาติดีมากเยี่ยมมากเลย
อ๋อ ไหนไหนไหน อร่อยจริงเปล่าพิสูจน์สิ
แต่จะกินต้องอินเดียต้องมือเปล่าห้ามช้อนส้อม
เออ ล้างมือยังอ่ะ
เออ ล้างแล้วตอนนี้ร้อนมากเลย เนี่ยแล้วก็ได้น้ำจิ้ม
กินแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ
แบบนี้ แล้วก็ค่อยเอาอย่างนี้ ยอดเลย เรื่อง นี้ แกงนี้เดี๋ยวเราไปกินนี่หรอมันแกงไก่
ไหนอะป้อนบ้างดี
เดี๋ยวบอลนะก็ถ่ายดีๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวกินบ้าง
งานดีกว่าที่นั่นเยอะเลย
ก็ไปกินเป็นอาหาร อิตาลาแบบปากีอาหารก็จืดกว่า
อืม
มันแบบคล้ายนี้แต่ว่า
ร้านนี้ถือว่าอินเดียไหมคะ
ก็จืด อันนี้อินเดียเลยเข้ม จัดจ้าน
ผ่านไหม
อ่า
ดูดิ ร้านนี้เป็นของเราอ่ะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ
เหลืออย่างนี้ไม่ได้กินอันนี้
คนไม่มี
กินแบบ ยี่หร่าเลย มันฝรั่ง รับรองจักรแลเหม็นแน่ๆ
ไหนลองคนให้ดูดิคะข้างในมันหน้าตาเป็นไงเนี่ยไอไอไออันเนี้ย
นี่นะ
มีอะไรมั่งไก่
นี่เป็นไก่
อ๋อเหรอ
เป็นไก่ ก็
อันอันนี้อันนี้
อันนี้ฝรั่ง
อันนี้มันฝรั่งเนาะ
ส่วนอันนี้
มียี่หร่ายี่หร่า
นี้เป็นมันฝรั่งเหมือนกัน
มันฝรั่งเหรอ
มันฝรั่งอืมเป็นแกงใช้แกงฝรั่ง อืม
เต็มสิบให้เท่าไหร่ดีคะ
สิบตัวอัน
จริงวะ
มาหน้าวัชรพล ร้านนี้รอรู้เพราะว่าเปิดเจอในฟู้ดแพนด้า
อ๋อหาไม่ยากเนาะ
หาไม่ยาก ที่ร้าน เอ็น เอ็ม ไทยอินเดีย ลองดู
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ